ฮัลโหลหวัดดีเด็กๆ เป็นไงมั่งอ่ะอ้าวลุกขึ้นมาแล้ว บ้านแมว สายแล้วไม่ได้ ทักทายกันเลย อย่ามัวแต่เล่นกัน บ้านแมวทำไมเล่นกันแบบนี้ วันนี้อยู่บ้านซนกันใหญ่แล้วนะไอ้อ้วน อ้วนกับ สลิดแมวสามสีผู้น่าสงสาร อืม วันนี้เพิ่งจะได้มาตอนเช้าเช้ายังไม่ได้มามาตอนสายแล้ว โอ้ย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  อืม มาถึงก็บ่ายแล้ว บ้านแมวตอนนี้ก็สี่โมงแล้ว ไปรับน้อง คุณปู่ค้ำคูณก็ไปรับหลานไอดีแล้วนะคะ ตอนนี้ พวกเราก็อยู่รอที่บ้าน เมื่อวานนี้ แม่กระต้อยก็ไป ทานอาหาร ไปทานอาหารที่ ริมน้ำริมน้ำเจ้าพระยานะคะ ริมน้ำเจ้าพระยา ตรงนี้ที่เราไปทานอาหารเย็นกันนะคะ นี่คือทิวทัศน์ ที่ริมน้ำเจ้าพระยาที่เราไปสังสรรค์กับ ญาติพี่น้อง มาเจอกันที่ถึงกันก็ไปร่วมรับประทานกันที่ร้านอาหารนะคะ อืม คือร้านอาหารเรือนแก้ว อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มีพี่น้องกันไปหลายคนนะคะ ก็มีตั้งแต่ อึ่งต้อยตุ๋ยอุ้ย ไอ้ตึง พ่อคำคูณแหววจิมมี่ ใครละเสื้อดำนะโตโต้ ที่ริมน้ำกันนะคะ ให้แมวนอนเฝ้าบ้านอยู่ นี่ค่ะ ถ้าถ่ายจากมุมนี้ก็จะมีโตโต้ แหวว พ่อคำคูณ ตึง ด้านนี้ก็มีองค์โด่ง ใส่เสื้อแดง ตุ๋ยต้อย อึ่ง สุดท้ายโน้นใครล่ะมองดูไม่เห็น ใครนะ โด่งเหรอนั่นน่ะ อ้าว ตือไม่อยู่ ตอนนี้ตือยังไม่มา อันนี้ก็มีสี่สาวนะคะ มีต้อยตุ๋ยอุ้ยอึ่ง เราเจอกันเราก็ไปรับประทานอาหารด้วยกัน ที่ร้านอาหารริมแม่น้ำ อร่อยอร่อยนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังถ่ายรูปกับเหลนเหลนของเรา ได้แก่มะลิหอมนะคะ และน้องๆเขาอีกสองคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะคุยนะคะ นอกจากว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่สามสิบ มันจะเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> ลุงพลก็ได้ขึ้นศาลนะคะ เป็นครั้งแรกขึ้นศาลแต่เขาเขาซักพยานโจทย์นะคะ ลุงพลแค่ไปฟังเฉยๆนะคะ พวกเราก็ยังติดตามลุงพลอยู่ แม่กระต้อยกับพ่อคำคูณ ก็ยังติดตามลุงพลอยู่นะคะ เราก็ไม่มีอะไรคุยอีกแล้ว แมวเขาก็จะอยู่เฝ้าบ้าน พวกเราก็จะไปกินอาหารที่อร่อยกันนะคะ แม่กระต้อยก็จะทักทายเพื่อนๆ ญาติสนิทมิตรสหายส่งข่าวมาให้ฟังแค่นี้นะคะ ลมเย็นๆอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยามาฝากท่าน อาหารอร่อยๆมาฝากท่าน แม่กระต้อยก็ได้ เดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์เอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขสนุกสนาน ได้กินอาหารอร่อยอร่อยสบายสบายกันทุกท่านนะคะ คิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะ